สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดวังน้ำขาว สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลวังน้ำขาวค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวอรวรรณมากมูล ครูปาค่ะ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดวังน้ำขาวค่ะ การจัดกิจกรรม การเรียนรู้ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดวังน้ำขาวนะคะ เราจัดกิจกรรมภายใต้หลักสูตรของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดวังน้ำขาวและแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ เรียนรู้แบบบูรณาการ Active Learning ค่ะ การยึดตัวเด็กเป็นสำคัญและสภาพแวดล้อมภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก การจัดกิจกรรมแบบบูรณาการหลากหลาย กิจกรรมภายในห้องเรียน เราให้เด็กได้เรียนรู้ด้วยตนเองจากสื่อที่เราทำขึ้นมาเองนะคะ ให้เด็กได้เรียนรู้ได้เรียนร่วมกับเพื่อน และกิจกรรมนอกห้องเรียนนะคะ โดยการเราพาเด็กไปทัศนศึกษาข้างนอก ให้เด็กได้เรียนรู้ได้ศึกษาด้วยตัวเอง เด็กได้ตื่นเต้นได้เรียนรู้แล้วกลับมาใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กค่ะ
สวัสดีค่ะ นางรพีพันธ์บุตรอ่วมนะคะ ชื่อเล่นชื่อปักค่ะ ตำแหน่งผู้ดูแลเด็กค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทยาวี พุทธทุ่งค่ะ ชื่อเล่นชื่อติ๋วค่ะ เป็นพนักงานจ้างเหมาบริการ เป็นผู้ช่วยผู้ดูแลเด็กค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุวรรณทนคง ชื่อเล่นน้องค่ะ ตำแหน่งแม่บ้าน
วิสัยทัศน์ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดวังน้ำขาวนะคะ มุ่งมั่นพัฒนาเด็กให้มีร่างกายเจริญเติบโตตามวัย มีสุขนิสัยที่ดี มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมค่ะ เรามีอาหารกลางวันให้เด็กทานทุกวันแล้วมีอาหารเสริมให้ค่ะ มีผลไม้มีขนมหวาน แล้วมีนมให้ดื่มเพื่อเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงค่ะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราได้ผ่านการประเมินมาตรฐานการศึกษาโดยได้ระดับดีมากค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดวังน้ำขาวเปิดรับสมัครเด็กช่วงอายุ สองขวบหกเดือน เด็กในความดูแลรับผิดชอบอยู่ณปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด มีจำนวน ยี่สิบหก คนค่ะ การรับสมัครเด็กเราจะเปิดรับช่วงเดือน มีนาถึงเมษาค่ะ เอกสารที่นำมาสมัคร สูติบัตร สองใบ ใบทะเบียนบ้าน สองใบ บัตรประชาชน ของผู้ปกครอง สองใบ รูปถ่าย หนึ่งนิ้วครึ่ง สี่ใบค่ะ การนำเด็กมาสมัครที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดวังน้ำขาวไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ ก้าวแรกแห่งปัญญาเริ่มพัฒนาก่อนวัยเรียนค่ะ